จะใช้งานในฟุตบอลถ้วยโตโยต้าลีกครับกลางสัปดาห์ที่จะถึงนี้จะเอาตัวรอดจากเกมนี้ไปได้ด้วยการมีคะแนนเท่าไหร่หรือไม่อย่างไรนะครับ
เจ้าถิ่นบุกจะซ้ายไปขวาแล้วครับโมเซนซ้ายโรซินมี่ ขอแล้วโมเซนขอแล้วบอลวืดว่าเลยทำให้ทาเองก็เสียสมาธิไปด้วยครับ
โอ้โห เปิดมาลูกนี้นี่มีทั้งดูโรน มีทั้งโมเซนนะครับทั้งทาตรีครับ เกมริมเส้นฝั่งซ้ายดูโรเซนมี่ที่ เปิดพุ่งๆเข้าไปครับโอ้โหแต่เลยหมดนะครับแล้วทาตรีก็ เตรียมตัว ไม่พร้อมเลยครับลูกนี้ โดนกฤษฎี เข้ามาบีบจากด้านหลังด้วยนะครับจับกระชอกออกไป
ดูจังหวะสวนของเชียงรายโชคลาภเล็งไปที่เทไซให้กับเลนานตินโยเจ็บได้อ่ะครับในขวาเขาเลนตินโย
โอ้โหไป ชนตะข่ายด้านข้างครับไม่เข้ากรอบครับ จังหวะโต้กลับของเชียงรายมาได้จบเลยนะครับ ก็น่าจะเกี่ยวข้องกับจังหวะนี่แหละครับ จิรวัฒน์ที่กระโดดสกัดแล้วไม่พ้นอันตรายนะครับอ๋อเบียดกับเรนาตินโญ่แล้วน่าจะโดน จังหวะสุดท้ายแหละครับที่หวดไปแล้วนะครับของเรนาตินโญ่ครับตรงนี้น่าจะเห็นชัดนะครับดึงเข้าขวา ยิงไปเสร็จแล้วหวดสตั๊ดขึ้นมาโดนลำตัวเลยครับ แต่ว่าไม่ยอมเลือกจ่ายนะครับเรนาตินโญ่มาสักครู่
เลนาตินโยมีทำทางข้างนอกก็ไม่เห็นแล้วกฤษฎีแล้วดูว่าเจ้าของ
ไม่ให้ใครครับแล้ว หวดลูกนี้โด่งขึ้นอัฒจันทร์ไปเลยครับเรนาตินโญ่
โดยซ้ายปั่นโค้งโค้งลึกไปหานรงค์ครับโอ้โหโดนตัดหน้าแล้วโอ้โห เหมือนจะทำเข้าต้องดูว่าเป็นจังหวะโขกของใครสักคนหนึ่งไม่ถ้าไม่เกียรติวุฒิก็จะเป็นเลตินโยแหละครับ
แต่ว่าผู้ตัดสินชี้เป็นประตูไปแล้วนะครับ
แม่นยำวางได้อย่างที่ต้องการนะครับของทางอาทิตย์มาดูว่าโดนใครกันแน่
บอลวางจากอาทิตย์มานะครับไม่มีปัญหาเรื่องล้ำหน้าแน่นอน แล้วคนโฉบมงน่าจะเป็นเกียรติประวุฒิแล้วไปรับไม่อยู่นะครับณรงค์ที่ออกมาดูอีกทีครับ เนี่ยครับเกียรติประวุฒิสายแววครับ <laughs> คือหันหลังให้ประตูด้วยนะครับลูกนี้เสยไปเนี่ยโอ้โหณรงค์ถึงช้ากว่าเลยครับ
ครับ ภาพช้าแล้วไม่ฟาวนะครับตัวได้เปรียบของเลนิโยทั้งขวาเห็นแล้วครับดูเห็นมาถึงดูจังหวะนี้ของทางเชียงรายโดยโชคลาภนินแสง
โอ้โหเลือกยิงเองครับ <laughs> แต่ว่ายิง ฉีกหนีทั้งบล็อกแล้วก็กรอบประตูออกไปครับ โอ้โชคลาภ ซัดหลุดไปเยอะเหมือนกันนะครับลูกนี้ จับแล้วก้มหน้าใส่เลยครับด้วยขวา บอล ผ่านทศพรเขมิงกิจไปแต่ว่าไม่เข้าเป้า
ไม่แม่นเท่าไหร่โดนย้อนได้ก็ดูอาทิตย์รอแล้วอาทิตย์ขอแล้วไม่ให้ก็มาเก็ตไม่ให้ก็โดนเสาโอ้โห
ซ้ายของมาเกสครับ โอ้โหยิงเองแล้วเกือบเข้าด้วยครับ แต่ว่า บอลยังไม่ตายด้วยนะครับ อาทิตย์อาจจะเสียดายที่เพื่อนไม่ได้ไหลให้ตามช่องที่ชี้แต่ว่าก็โอ้โหคือซ้ายของเรนันมาเกสแบบไม่มีใครมาเบียดแบบนี้ก็เขาก็มั่นใจตัวเองนะครับโอ้แล้วยิงผ่านมือนรงค์วงศ์ทองคำไปแล้วแต่ไปติดเสาครับแล้วเป็นเหลี่ยมที่ไม่ได้เด้งออกมาหาตัวซ้ำของเชียงราย2คนด้วย
โดยพิษณุทุ่มมาโดนดักได้โดยเกียรติประวุฒิแหละครับจังหวะ2อมาโรให้กับดูโลซินมีโอ้โห
เสาแรกครับอินทรัตน์โอ้โหยัง พุ่งไปปัดทันอาราบอลไม่ออกด้วย
เลนาตินโยกระชากไหลเชื่อมกับมาเกสมาที่เลนาตินโย
โอ้โห เข้าไปเลยครับ โอ้โหปั่นลูกนี้เช็ดเสาเข้าครับเรนาตินโญ่ playmaker ชาวบราซิเลียน 2-0 ครับโอ้โหเชียงราย เฉียบคมจริงๆครับวันนี้ ดูครับ2นักเตะบราซิลเล่นกันนะครับ ฝากเข้าในง่ายๆเลยนะครับเรนาตินโญ่แล้ว speed หนีมาไม่มีใครตามมาแล้วปั่นดูปั่นครับโอ้โหณรงค์นี่ <laughs> ไม่ทันทิ้งตัวเลยครับ โอ้ตามดูอย่างเดียวครับ แล้วบอลเข้ากรอบซะด้วย
2-0 ที่เจ้าถิ่นทิ้งห่างออกไป
มีรอยยิ้มเลยครับ <laughs> ศรีสะเกษยังได้ลุ้นอีกสักชุดหนึ่งหวางเข้ามาได้มงครับโมเซนไม่เข้ากรอบครับลูกนี้ ถอยมามงลูก โด่งเกินไปเยอะครับ เริ่มเกมครึ่งเวลาหลังครับ หาตรีสีหาครับบอลฮุกมาแล้วโอ้โหบินปัดทิ้งไม่ได้ครับโอ้โหเซฟสวยครับอินทรัตน์ ฟรีคิกของ หาตรีครับ หาตรีครับโอ้โหปั่นลูกนี้นี่เกือบเบียดเสาเลยครับแต่ว่าระวังเสาแรกดีมากครับอินทรัตน์อภิญญากุลขยับ มาหาแล้ว บินปัดมือเดียวทิ้งออกไปครับ กลับมาที่จิรวัตร แล้วได้กดขวาหลุดกรอบครับทาตรีศรีหา เครื่องพื้นครับเครื่องพื้นสนามยิงขุดดินไปหน่อย ได้เล็งแล้วนะครับแต่ว่าซัดแล้วปลิ้นครับ
ก็พยายามเร่งเพื่อประตูตีไข่แตกหวังจะกลับคืนสู่เกมนี้ของทางศรีสะเกษนะครับแต่ก็ยังทำไม่ได้
เด้งมาจากด้านหน้าครับมองไม่เห็นด้านหลังอยู่แล้วตัดมาลูกนี้ทาตรีอีกแล้วแป๊กครับโอ้โห จะลองลูกไกลครับ แต่ไม่ได้ทำให้อินทรัตน์ ต้องเซฟยากอะไรเลยครับ
โมเสนยังเดินอยู่กลางสนามอยู่เลยครับ บอลเดินต่อบอลแต่ก็เสาแรกชาร์จมาของซ้ำอีกทีหนึ่งโอ้โหไม่ได้โอ้กิติพงษ์ได้ซ้ำนะครับแต่ไปติดบล็อกของอินทรัตน์สัญญาณมาโดยอาทิตย์ตักโด่งไปแถวสองโอ้ย
โอ้โห
ธีรชัยเสียเตะมุมเลยครับ ดูบอล โดนหน้าขาของทางธีรชัยออกหลังแล้วครับ มาลูกเตะมุม
ยิงโดยตรงครับแล้วอินทรัตน์ปัดมาแล้วโอ้โหบาโตล่า ตามซ้ำไม่ทันครับบอลยังไม่ออก สหรัฐดึงรอเพื่อนเติม แล้วยิงก็หาลักไก่ครับโอ้โหณรงค์วงศ์ทองคำไม่ได้ขยับออกมานะครับ โอ้โหจ่ายไม่ตรงกันอ้าวแต่ยังดีดมาให้ทาตรีได้อีกทีครับความขยันของอนุชาแล้ววางไว้ในกรอบเขตโทษนี่อินทรัตน์คว้าได้ครับบอลเปิดจากทาตรีมัน ลึกแล้วก็โด่งนะครับมงดักไว้ได้โดยทศพรเขมิงกิจสหรัฐโฉบตัดหน้าลูกนี้แล้วสหรัฐมีมุมเปิดล่อเป้าเรียบร้อยเลยครับโอ้โห 3-0 ครับเกมนี้ ฝังแล้วครับ โอ้โหสหรัฐกัญญาโรจน์ครับ มิดฟิลด์ดาวรุ่งทีมชาติไทยชุดปรีโอลิมปิก
ก็ยิงฉลองติดทีมชาติเลยครับ
ครับ
สหรัฐ
3 คะแนนเป็นของเชียงรายแน่ๆแล้วครับ มองหลอกนะครับสหรัฐแล้วเล่นเสาแรกเลยครับที่ณรงค์เปิดเอาไว้นะครับ โดยความสดเลยครับที่ หลบตัดบอลไปได้ครับ แล้วก็เลือกยิงเองเลยครับประตูที่3ในฤดูกาลนี้ของเจ้าฟาร์มครับ
ก็โดนเคลียร์มาได้แถว2เก็บได้ที่ณัฐวุฒิไหลต่อไปให้กับโดโลซินมี่โดนขวางหน่อยๆครับ
แฟนเชียงรายก็ สนุกสนานแล้วครับวันนี้ เกมรับยังคงเหนียวแน่นอยู่เหมือนเดิมนะครับกำลังจะเป็นเกมที่6ติดต่อกันในบ้านเลยนะครับที่ไม่เสียประตูครับ
เชียงรายอีกแล้วครับดูว่าเรนิโยเลือกให้ เพื่อนสีอย่างเรนันมาเกสได้ซ้ายแล้วโดนเสาโอ้โห เสาขวาเสาซ้าย
ไม่มีประตูกับเขาครับ <laughs> เลยสุดเลยครับ <laughs> มาเกส ในฐานะศูนย์หน้านี่ก็ อยากยิงให้ได้ทุกเกมครับ โอ้โห นี่ตั้งใจจะ ซัดเองแล้วล่ะครับไม่จ่ายใครแล้วครับรุ่งรัฐว่างๆอยู่ก็ไม่สนแล้ว
ก่อนหน้านี้โดนเสาอีกด้านหนึ่งมาแล้วนะครับ
ครับ
เหลืออีกหนึ่งเสาก็เลยยิงซาดูจะมีโอกาสสักครั้งเป็นคานบ้างหรือไม่ <laughs> ของทางมาเกสบอลออกหลังไปแล้วผู้ตัดสินจะแล้วก็ จบเกมเป็นว่าเชียงรายทำได้ครับ
ก็เปิดบ้านเอาชนะศรีสะเกษไปได้ถึง3-0เลยนะครับ